อันนี้นกอีหยัง นกกางเขนติพี่น้อง เบิ่งแหน่ ตัวดำๆ หน้าเอิกสีขาว หัวสีดำๆ เนาะ ปีกก็ดำๆ เบิ่งแหน่ นั่นง่อยอยู่ เมื่อกี้เขาไปเคลียร์อยู่หลังคาเขาขึ้นมาล่ะ หลายหลายตัวพู้น อีกซุมหนึ่งอยู่เกาะอยู่บนฮ้อง จอกแจ๊กจอกแจ๊กเนาะ น่ะ กาก็ฮ้องมาแต่ทางพุ้น มื้อนี้นกหลายหลาย นกมาหากินอิหยัง มันเสียงนกพี่น้องเอ้ย เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ